เลยครับ โอ้โหเมื่อวานมาตรวจงานถึง6 โมงเย็นครับถ้าไม่ให้กลับบ้านไม่ยอมนะไม่ยอมจริงๆขอบคุณ
รองประธานสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ คุณวัลภาธีรสารนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดพังงา องค์กรเครือข่ายแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชานงานสมาชิกสมาคมและชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติ ได้
แห่งชาติ กรรมการสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ นายกสมาคมและประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดภาค10และภาค11ท่านกิติพงษ์มณีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 และได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ อย่างเต็มกำลังความสามารถตลอดมาดูแลลูก 6 เพื่อยกย่องแม่ 7 เพื่อรักษาวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชาติไทยให้คงในการดำเนินงานตามนโยบายของสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระ บรีกรมหมื่น สุทธนารีนาถ อย่างต่อเนื่องและเข้ม
พระบรม ราชูปถัมภ์ และคณะกรรมการสภาทุกท่าน ท่านดร.วรภา ธีรสาร นายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดพังงา และ ท่านนายกสมาคมดีเด่น แม่ดีเด่นแห่งชาติ จากจังหวัดต่างๆที่ได้มาในวันนี้ รวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพังงา นะครับท่านนายอำเภอคุระบุรี ท่านสื่อมวลชน และ ดีนะครับก็ ไม่ทั่วถึง นะครับ เมื่อลูก ดีแม่ก็ดีทุกท่านนะครับความ เป็นแม่นะฮะความเป็นแม่ที่อยากดูแลลูกให้ดีที่สุด บางท่านนะฮะ
ปฏิญาณตนและกล่าวแสดงความยินดีคณะกรรมการสมาคม ของ ประจำจังหวัด แสงเทียนแห่งความรุ่งโรจน์กำลังส่องสว่างที่จังหวัดพังงานะคะ เพราะวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ฝนตกก่อนที่จะมีงานนี้ เป็นความร่มเย็น
งานเป็นไปอย่างกว้างขวางและสำเร็จลุล่วงด้วยดี เพื่อให้สมาคมก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มีเป้าหมายเพื่อที่จะช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ รวมทั้งมีความตั้งใจในการทำความดี เพื่อช่วยเหลือสังคมและทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมือง บัดนี้คณะกรรมการและสมาได้กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้าดังนี้นะคะ ข้าพเจ้า ขอให้คำมั่นสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะเป็นสมาชิกที่ดี และปฏิบัติ และให้ความช่วยเหลือ แม่ผู้ยากไร้อย่างสม่ำเสมอ และจะอุทิศตน เพื่อช่วยเหลือสังคมนา และพระมหากษัตริย์
อยู่ตรงกลางใช้แค่สองท่านนะครับ ภาพที่สองเป็นจังหวัดพังงา mini heart บีบมะนาวครับ
ค้างไว้ครับ
นี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้เพื่อเนื้อและเรา บ้านเมืองควรถือไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเหนือเมื่อที่ไป